สวัสดีครับ วันนี้วันที่สามพฤษภาคม สัญญาณแห่งการย่างเข้าสู่ ฤดูฝนเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ นี่ก็คือต้น มะค่า นะครับ เริ่มจะผลิใบ สะพรั่งทั้งต้นนะครับ ไม่มี สัญลักษณ์ของความเหี่ยวเฉาโรยรา หรือไม่มีใบไม้ร่วงเองนะครับ อันนี้นะขึ้นไปอย่างนี้ ต้นไม้ ก็ดีกว่าคนตรงที่ว่าต้นไม้สามารถที่จะ แก่แล้วมันก็ ผลัดใบใหม่ได้นะก็จะเป็นหนุ่มสาวใหม่ได้นะครับโตเจริญเติบโตได้แต่คนเนี่ย แก่แล้วแก่เลยนะ อยากจะเป็นหนุ่มสาวก็เป็นไม่ได้แล้วมีแต่แก่ลงทุกๆวันนะครับ อันนี้ก็คือต้นจันขาว จันขาวต้นนี้ก็สวยงามมาก แต่ต้นถัดมาเนี่ยทำท่าจะไม่รอดนะ อันนี้คืออาการขาดน้ำนะครับขาดน้ำ ใบเขาก็จะ เหลืองไปทั้งต้นน่ะทั้งยอดทั้งโคนจะเป็นใบเหลืองหมด ลุงก็เพิ่งไปรดน้ำให้ฉ่ำๆเมื่อกี้เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือที่เห็นสูงๆนี่ผอมๆเนี่ยนะครับไม่ใช่ต้นใหญ่นะต้นเล็กๆเนี่ยนะขนาด เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งหรือสองเซนเนี่ยใบจะแยกยากนะใบใหญ่ๆหนาๆเนี่ย อันนี้เคลมว่าเป็นต้นกำยานนะแต่ว่าลุงไม่แน่ใจว่าเป็นกำยานจริงหรือเปล่านะครับ มันเคยออกดอกมาแล้วประมาณครั้งสองครั้งนะ ดอกมันก็มีลักษณะไม่เชิงคล้ายกำยานจริงๆนะ แต่ถ้าเป็นของแท้ลุงไม่ได้ถูกหลอกให้ให้ปลูกเนี่ย ลุงจะดีใจมากนะเพราะอีกไม่นานลุงจะได้กรีดน้ำยางมาทำน้ำหอมแล้วนะครับ นี่ก็คือของขวัญสำหรับผู้ที่ดูแลสวน อันนี้เป็น พวงคราม จริงๆแล้วไม่มีมากกว่านี้แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ เพราะว่าพวงครามนี่มันจัดเป็น ต้นไม้กาฝากประเภทหนึ่งคือมันเลื้อยไปทั่วแล้วก็ไปแย่งอาหารต้นไม้อื่นๆกินนะ ลุงก็เลยไม่ได้ บำรุงมันมันก็เลยงอนลุงอ่ะไม่ออกดอกเป็นพวงๆให้แบบแต่ก่อน <laughs> จะปลูกเขาเนี่ยมันจะต้องมีพื้นที่เฉพาะไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับต้นไม้อื่นนะครับ มุมนี้เป็นมุมเดิมที่มองออกมาจากสวนลึกของในสวน ตรงออกไปข้างนอกนะครับ ไปอีกบริเวณหนึ่ง ก็ มุมเดิมๆเก่าๆนั่นแหละแต่ว่ามุมนี้มันก็จะมีความสดชื่นสีเขียวขจีขึ้นมา เนื่องเนื่องจากว่าย่าง ฤดูฝนนะกำลังจะเข้ามาน่าจะประมาณปลายพฤษภานี่ก็จะเป็นฤดูฝนนะครับตอนนี้ก็อาศัยรดน้ำต้นไม้ช่วยมันไปก่อนนะครับ ก็ดูดีขึ้นเยอะ อันนี้ก็ต้นมะตูมของลุงนะเนี่ย มันเป็นเป็นเตตายมาหลายรอบแล้วล่ะ จะเป็นจะตายมาหลายรอบแล้วปลูกยาก ปลูกยากเพราะดินมันเต็มไปด้วยแมลงที่คอยกัด กัดแทะรากของ ต้นไม้ทุกประเภทนะนะครับ มีทั้งแมลงมีทั้งปลวกมีทั้งเชื้อราสารพัดอย่างดินไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็รู้สึกจะฟื้นละไม่ไม่น่าจะตายแล้วนะเนี่ยในขึ้นยอดสูงแล้ว ก็รออีกสักประมาณห้าปี ก็คงจะได้เห็นลูกมันนะเออหวังว่าคงเป็นอย่างนั้นนะครับ สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คืออันนี้ตะเคียนตะเคียนทองต้นพี่ อ่าก็ โตพอสมควรละนะครับ ปีนี้รู้สึกตะเคียนทองจะไม่ได้ผลัดใบ นะครับ อ่าอาจจะเป็นเพราะอายุยังไม่มากหรือว่าน้ำที่รดนะเน้นให้ชุ่มฉ่ำไว้ตลอดเวลา มันถึงอยู่รอดได้ใน พื้นที่ดินดอน อันนี้เป็นข้อต้องห้ามในการปลูกต้นตะเคียนนะ เพ <coughs> ราะปกติตะเคียนก็จะชอบอยู่ชายน้ำหรือริมน้ำดินที่มีความชุ่มชื้นมากๆนะครับ แต่ว่าเรานำมาปลูกในพื้นที่ดอน <coughs> ก็ต้องใช้วิทยาการเขาช่วยเหลือมัน ทั้งปุ๋ยทั้งน้ำอัดเข้าไปนะครับ หวังว่าคงจะรอดนะ นี่คือนี่คือตะเคียนทองต้นน้องนะครับ ก็ ก็ไม่ตายเอามาสองต้นปลูกได้หมดเลยนะครับ อันนี้ซื้อที่กลางดงนะ นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ส่วนต้นที่เห็นนี่คือต้นไม้โปรดของลุงอะ จะตายอยู่แล้ว <laughs> ต้นนี้ก็คือต้นกระท่อมนะอันนี้กระท่อม มีแต่แมลงปลูกให้แมลงกินคนไม่ได้กินนะครับ ตอนนี้กระท่อมอันนี้เป็นกระท่อมก้านแดง แต่ว่าตอนนี้ก้านไม่แดงแล้วเนี่ยแสดงว่าอะไร ก้านไม่แดงนี่แสดงว่าเขาขาดน้ำไง พอขาดน้ำมากๆก็ มันก็จะไม่เจริญเติบโตไม่แตกใบใหม่นะครับ แล้วก็มีแมลงมารบกวนมันด้วยเนี่ยมันก็เลย อยู่อย่างเงี้ยนะครับมีแต่สูงแต่ว่าลำต้นมันไม่อ้วน ลุงก็อยากให้มันอ้วนเพราะว่ากระท่อมนี้เป็นต้นไม้ยืนต้นนะ ให้มันอ้วนจะได้เป็นขวัญใจของลุงนะให้ลุงได้แทะใบแบบแมลงบ้าง หวังว่า เดี๋ยวต้องจัดการพวกไอ้ต้นไม้เลื้อยพวกนี้ก่อนนะมันรกรุงรังเหลือเกิน อ่าแม่บ้าน คนเดิมเข้ามาปลูกไว้ห้ามก็ไม่ฟัง เสร็จแล้วเนี่ยเขาไม่อยู่ลุงก็เป็นภาระที่จะต้อง จัดการกับพวกนี้นะครับ โอเควันนี้ก็คงไม่มีอะไรได้พาไปดูพยุงอีกต้นหนึ่งแล้วกันนะพยุง อ่านี่คือพยุงนะครับ กว่าจะปลูกได้อย่างนี้ยากลำบากยากเย็นนะเพราะว่าดินมันเป็นดิน ดินไม่ดีดินถมอ่า นะครับพยุงมันขึ้น ใหญ่สูงอยู่งั้นนะแต่ว่ามันจะมีต้น อื่นมาขึ้นแทนมันปลิวมาตามลม อันนี้คือกฐินเทพา นะลุงก็ยังไม่ได้ตัดมันนะ ก็เห็นมาว่าพออยู่ด้วยกันได้ก็ให้มันอยู่แต่ถ้ามัน รบกวนพยุงมากลุงก็จะตัดกระถินเทพาทิ้งนะครับ และให้พยุงเนี่ยเขาเจริญเติบโตตามลำพัง โอเคครับอ่าก็ไม่มีอะไรนะที่สวนฝั่งนี้จะเป็นสวนพยุงของลุงมีประมาณ หกเจ็ด ต้นนะโอเคสวัสดีครับ เออ